จ้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอให้คลิปสบายดี คุณป้าสุนสบายดี คุณป้าสุนขายของอยู่หรือเปล่าคะ creator คนหนึ่งนะคะ ที่ฝีมือดีมากเลยจ้า แตะไม้แตะมือท่านไปด้วยกันเนาะ ก็เดินทางปลอดภัยจ้า ขอบคุณมากๆเลยจ้า คุณรัตนวันก็ทำกับข้าวนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวแม่ล้อมดาวก็ลงแล้วก็เดินทางปลอดภัยจ้า ขอบคุณมากๆเลยจ้า คุณรัตนวันก็ทำกับข้าวนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวแม่ล้อมดาวก็ลงแล้ว สัญญาณเน็ต ไม่มีค่ะแม่ อ๋อจ้าจ้าจ้า เห็นของแม่หรือเปล่าของแม่ก็ อยู่ข้างหน้าจะไม่ค่อยเห็นสว่าง ออกจากไอ้ ออกจาก เป็นแรงสนับสนุนให้ซึ่งกันและกันเนาะจ้ะเนาะ ค่ะแม่การ ถึงสถานีลำตะคองแล้วสวยงามมากๆเลย ใจเด้อจ้ะเด้อแม่ล้อมดาวจะไม่เอ่ยนามเนาะ จะบอกแต่ว่าเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะคะ แต่ไม้แต่มือคุณนภาพร
โคราชเรื่อง
ขอบคุณมากๆนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจขอบคุณมากๆลูกๆก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะ คุณแม่ออนอนง เดี๋ยวคุณแม่ก็ผ่านเนาะจ้ะเนาะ ลูกๆก็คอยสก็ หาตามหาเวลาอยู่เนาะตามหาเวลาอยู่จ้า เป็นกำลังใจให้แม่นางกาลเกตด้วยนะคะอีกครึ่งอยู่อีก 4-5 นาที ก็จะลงแล้วเพื่อนๆ หนุ่มน้อยสายลำถึงไหนแล้วลูก สิริการชีวิตมั่งคั่งนะคะ ฝากน้องเล็กด้วยนะคะสิริการ แดง คุณตาเขาชอบสีแดงค่ะคุณแม่ สวยงามมากๆเลยจ้า จ้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอให้คลิป
อะไรนะ
บอกภาษาไทยให้แม่ล้อมดาวด้วยจ้า แม่ล้อมดาวจะได้ เรียก พระชา นำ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  ใช่ค่ะใช่ค่ะ น้องเอิญเอิญก็รู้มากเลย <laughs> รู้ว่าแม่ล้อมดาว ไลฟ์สดน้องหลับเลย น้องสบายดี เนาะ เป็นแรงสนับสนุนให้ซึ่งกันและกันจ้า คุณเฟื่องฟ้า ใครว่างก็แวะทักทายแม่ล้อมดาวได้เด้อจ้ะเด้อ
เขายังเปิดใช้อยู่เนี่ย ให้ขี่ให้ขึ้นแต่รถเล็กเนี่ยเห็นไหม
อ๋อจ้าจ้าจ้า
แต่เขาติดป้ายอยู่นะ บอกให้ขึ้นแต่รถเล็ก
ขอบคุณมากยืนยืนยืนนั่ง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  นั่ง นั่งนั่งนั่ง นั่งนั่งให้คุณยาย
เดี๋ยวลำตะคอง
อยู่แถวลำตะคองแล้วเพื่อนๆ แต่ว่าขี่ดีค่ะคุณแม่สริการขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดินทางอีกแล้วจ้า ทางด่วนนะคะใต้ทางด่วน
ลำตะคอง
สัญญาณเป็นยังไงมั่งก็ไม่รู้ของแม่ล้อมดาว
มาพัฒนาการ มาดาวกลาง
นะ
ไม่
สวัสดีคุณแม่การนะคะ สวัสดีทักทายกันจ้า ขอลงเพียงเท่านี้เนาะ แม่ล้อมดาวก็ได้ครึ่งชั่วโมงแล้วขอบคุณมากๆเลยทุกกำลังใจนะคะเป็นแรงสนับสนุนให้ทุกคนทุกท่าน คุณอาก็เดินทางอีกแล้วจ้าเดินทางอยู่บนรถอีกแล้ว คุณแม่บัวก็สวัสดีคุณแม่การนะคะนี่แม่ อ๋อสวัสดี คุณยายเขียวพาเพลินด้วยนะคะคุณย่า ขอบคุณมากๆเลยจ้า คุณย่าหนึ่งก็สวัสดีคุณ แม่สริการมาแล้วสวัสดีค่ะแม่ล้อมดาว สวัสดีคุณโสก็กำลังรับชมจ้าขอบคุณนะคะที่แวะมาให้กำลังใจ สวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณมากๆก็เดินทางปลอดภัยจ้าขอบคุณมากๆเลยจ้า คุณรัตนวันก็ทำกับข้าวนะคะขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยวแม่ล้อมดาวก็ลงแล้ว ยืนยันตัวตนอีกแล้วจ้าเพื่อนๆเอิญๆนะคะเพื่อนๆ เสียงน้องเอิญๆจ้าใครที่ว่างก็แวะทักทายให้กำลังใจแม่ล้อม
น้ำคำลง น้ำลง มันแหงนยังไงมันแหงนเออตกจับให้ดู
เลยจ้าคุณอาขึ้นแค่ครึ่งชั่วโมงเนาะ ยืนยันตัวตนแค่ครึ่งชั่วโมง ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆ วิวข้างทางสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ คุณสุภัตตาก็สวัสดีทุกท่านนะคะคุณน้องสุภาพก็น้อยขอตัวทำงานจ้าตามสบายเลยจ้าน้องสุภาพดีค่ะ พอ
อะไรนะ
บอกภาษาไทยให้แม่ล้อมดาวด้วยจ้าแม่ล้อมดาวจะได้ ขอให้เพื่อนๆทุกคนทุกท่านเนาะ มียอดวิวปังๆเด้อมียอดวิวแม่การก็สวัสดีรอบห้องนะคะขอบคุณมากๆค่ะแม่การ เป็นแรงสนับสนุนให้แม่ล้อมดาวตลอดเลยคุณเฟื่องฟ้า ผ่านไปไวๆนะคะ
เขาเปิดใช้เลยนะแม่
จ้ะ
เนี่ย
แต่ไม้แต่มือคุณยายแว่นๆได้นะคะเพื่อนๆ ท่านก็ไปถึงแล้วจ้า ขอบคุณมากๆเลยจ้าขอบคุณนะคะคุณนภาพร ขอบคุณมากๆเลยจ้า ขอบคุณมากๆเลยหนุ่มน้อยก็ครับขอบคุณค่ะจะถึงจุดหมายแล้วนะคะ เพื่อนๆอีก ชั่วโมงกว่าๆก็จะถึงจุดหมายแล้วจ้าค่ะแม่การ ถึงสถานีลำตะคองแล้วสวยงามมากๆเลย สี โอ้ยโอ้ย ดีๆลูกดีๆ สารตัวเลข
เขายังเปิดใช้อยู่เนี่ย ให้ขึ้นแต่รถเล็กเนี่ยเห็นไหม
อ๋อจ้าจ้าจ้า
แต่เขาติดป้ายอยู่นะ บอกให้ขึ้นแต่รถเล็ก
ขอบคุณมาก
แถวลำตะคอง
อยู่แถวลำตะคองแล้วเพื่อนๆ แต่ว่าขี่ แม่ลองดาวก็จะยืนยันแค่ครึ่งชั่วโมงเนาะ ยืนยันกับพี่ AI หน่อยจ้าสวัสดีค่ะแม่แล้วเราก็ต้องการ แรงสนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะช่วยดูคลิปกันนะคะเพื่อนๆ ประมาณชั่วโมงกว่าๆแม่ลองดาวก็จะถึงจุดหมาย ถึงจะมีอุปสรรคแค่ไหนแม่ล้อมดาวก็ขอลงเพียงเท่านี้เนาะ แม่ล้อมดาวก็ได้ครึ่งชั่วโมงแล้วขอบคุณมากๆเลยทุกกำลังใจนะคะเป็นแรงสนับสนุนให้ทุกคนทุกท่าน เพื่อนเพื่อนชาวครีเอเตอร์ทุกท่านทุกคนเนาะ เป็นแรงสนับสนุนให้ซึ่งกันและกัน แม่บัวฝากสวัสดีน้องเล็กด้วยจ้า น้องเล็กเฝ้าบ้านอยู่บนเวทีอยู่นะคะเพื่อนๆน้องสิป้าสุน ดูน้องสิไม่ดื้อเลย แม่ยังเข้ามาให้กำลังใจลูกอีกแล้วขอบคุณมากๆจ้า สวัสดีจ้าแม่น้อมดาวสวัสดีค่ะคุณถึงแล้วคุณแม่สริการก็สวัสดีย่านหนึ่งจ้าสวัสดีทักทายกันเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะคะขอบคุณสำหรับกดไลค์รัวๆเนาะจ้าเนาะขอบคุณมากๆเลยจ้า
ใช้ชั่วคราว กดใช้ชั่วคราว
ขอบคุณทุกนะคะ คุณน้องสุภาพก็กำลังรับชมนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณน้องสุ ถึงเราจะผ่านแล้วเราก็ต้องการเพื่อนต้องการแรงสนับสนุนซึ่งกันและกันคุณณภาพรก็